รถรุ่นนี้นะครับ ปัญหาก็คือเนี่ยไฟเลี้ยวชอบหัก แล้วทีนี้จะเปลี่ยนอะ ตอนเปลี่ยนอะด้านหน้าเนี่ยไม่ยากนะครับ Zoomer X อะ แต่ด้านหลังนี่ยากมากเลย ยากกว่า MSX ช่างไกลบ้านก็ลองรื้อกันตกรื้อกรอบป้ายรื้อน็อตข้างใต้ที่ว่า ถอดยากๆนะลองดู เหมือนไม่ค่อยมีช่องโหว่ให้เลยครับ เหมือนอย่างกับ ไม่รู้จริงนะครับ แต่คาดเดาว่าเหมือนต้องให้รื้อเฟรมทั้งคันออกมา แล้วถึงจะเปลี่ยนง่ายที่สุด ก็เลยหาวิธีและเทคนิค แบบสไตล์ผมนะครับ ไม่ใช่เทคนิคหรอก แต่ว่าวิธีจะทำให้มันง่ายที่สุดก็คือ ลองดูละ คล้ายๆเหมือนคลิปก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่าอันนี้มันจะเหมือน ทำอีกแบบนึง ก็จะตั้งก่อนนะ ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องให้มันชัดๆ ให้เท่าที่พอจะเป็นไปได้ แบบนี้นะครับ คือ ช่องว่างของตัวนี้ ช่องว่างของสายเนี่ย ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ สามารถที่ว่าจะดันสายเข้าไปเก็บได้ ข้างในนี้นะ หากเราเก็บพับสายดีๆอ่ะ แต่หากไปรื้อข้างบนเนี่ย ยากครับ ยากมาก หรือดูนี่ตรงนี้ตรงนี้ดูแล้วก็แค่นั้น ถอดนี่ลองดูก็แค่นั้น ก็จะลองให้ลองวิธีนี้กันดูนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้แหละ ผมก็จะปลดนี้ ปลดว่านี้พวกนี้ออกมาครับ ปลดเพื่อจะเอาสายไฟ คือให้ได้สายไฟยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะ สาย master มันอะสายติดรถมา พูดส master เลย ออกมาแล้วใช่ไหมครับ ก็ นี่ก็ออกมา เลื่อนไปเลย ได้แค่ไหนก็เต็มที่ ก็คืออันนี้เหมือนผมก็จะเอาประมาณนี้ ตรงนี้มันจะต่อยากตัดไปปลายนี้เลย นี่ แค่นี้นะครับ แล้วก็จะตัดต่อตรงนี้เอา ให้มันยาวต่ออย่างนี้ แล้วก็สอดดันเข้าไปข้างใน พอเรา ออกมาแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัดชิดไปเรียบร้อย ออกมาอย่างนี้ เราก็ปอกสายเลย ปอกสายเลย เพราะว่าสุดท้ายเราจะเก็บมันเข้าไปข้างในนี้ เนียนๆหน่อยแค่นั้นแล้ว ก็ไอ้นี้ยาวขนาดนี้ใช่ไหมครับ ก็ แล้วแต่จะตัดต่อตรงนี้เลยก็แล้วแต่มันก็จะยาวเกินไง นี่ผมก็จะตัดตรงนี้เลย นะตัดเลยครับ ส้มก็ส้มไปก่อนส้มเป็นสีเอาให้ส้มเป็นสีไปเถอะ ดำเป็นกาว นี่นะ นี่นะครับ พัน ก็คือเราให้พันมันดีๆ พันสายไฟให้ดีๆนะครับแล้วก็ดันเข้าไปเก็บ แล้วก็หากนี้ จุด เก็บสายให้มันซ่อนให้ตรงนั้นไม่ร่วงมาก็จบนะครับ แต่ใครจะเอาเทคนิคอะไรไปผสมผสานเช่นเอา cable tie ผูกอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับ ยากรุ่นนี้นึกว่าจะง่ายลองรื้อดูลองแกะดูหลายตัวละไม่จบ มันเป็นกองก็เลย วิชามารของผมนี่แหละวิชาเดิม หากจะหมดอย่างนี้ให้ดันเข้าอีกทีก็น่าลองนะ ลองแกล้งดู นี้ น่าลองไหม น่าลองนะ แต่ดันเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่มีอะไรร่วงมา นี่ ด้านล่างตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเอานั้นล็อกอีกทีแต่ผมอยากจะพับนี้อีกทีอยากให้มันมีปมใหญ่ๆจะได้ไม่ร่วงง่าย ครับสามต่อเนี่ยสามตลบ เข้ารูได้ไหมเนี่ยลองดู เผื่อเข้าได้ ไม่ได้ลวดอะ เครื่องไฟแนนซ์ ยาก นี่ แล้วก็ขอปลดเนี่ยครับ ก็ นี่ ตรงนี้ ก็เอา cable tie มามัดตรงนี้อีกทีช่วงจุดเนี้ยพอเรามัดแล้ว cable tie มัดหูนี่กันนี่ก็ไม่ให้มันร่วง อย่างนี้แล้วกันครับ ง่ายดี หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยแล้วกันครับ สวัสดีครับ อ่ะ ตอนจบก็โอเคนะครับ ใช้ได้ ปิด 2,000 กว่าโลอยู่เลย